ไม่ยอมไปไหนเลย เราไปดูคนนู้นกันไหมคนนี้เป็นสีฟักทองครับ
สวยมากเลยอ่ะแม่
นะ
สวยมากๆที่เห็นเหรอ
เห็นนะลูก บ๊ายบาย เย้
ยุน
โอ้ยเบบี
นุ่มนะ
ว้าว
พ่ออย่าหนุ่ย
โอ้ยอย่าไปจับแม่เขานะ เดี๋ยวแม่เขากัดหรือเปล่า เดี๋ยวแม่เขาถีบหรือเปล่า
แม่มันจับแม่มัน
อ่า เป็นไงชีแบร์
พี่เป้ช่วยเลย
สวยแล้วคะ มีเยอะไหมคะ
อำเภอดอนสัง
รู้ได้ไงว่าต้องออก
หมาไล่มา
แล้ว
หมาตอนนั้นไปไล่มา
ไม่ออกมาโดนงับขาเหรอ
เฮ้ย ฮ่าว้ามีแต่เรานะคะวันนี้ เองมันมืดย้อนแสงสิเอาเลยหันหน้าไปแล้วนะ โอเค โอเคค่ะ ขึ้นมาเลย เดี๋ยวนะ รอรอรอหยุดก่อน อันไหนน้ำยาหน้าไหนคะเจ้าหญิง อ่า
สมุดจ้า
สวยจังเลย ใช่ ชอบไหมคะ บ๊ายบายเลยค่ะ เขินเขินค่ะบ๊ายบาย เก่งมากค่ะว้าวอากาศดีสวยๆนะหนูชอบไหมคะ ยิ้มหน่อย
สงสัยกลัวตก
โอเคครับ โอเคอืม น้ำอุ่นได้มาแล้ว
นั่ง
เออ
นั่งนั่งรถนั่งรถไปนั่งรถ นะครับ นั่งนั่งนั่ง
แม่อยู่นี่ไงลูก เออป๊าป๊าไปนั่งตรงนู้นไงลูก บ๊ายบายเออไม่มาแล้ว บ๊ายบาย
แล้วป่านใช่ไหม
ค่ะ
แล้วปิดตั้งแต่
ใช่ โอเค
Must have got here right when it was sunny. Yeah.
บ้านแกะไม่มีสไลเดอร์ใช่ไหม
มาอีกแล้ว มาอีกแล้วผมคูเลย ดูดูทางดูทาง ไม่ต้องไปดูมันหรอก ไปดูบ้านเลย
ว้าว
ได้มามา
ว้าวป๊าเข้ามาหน่อยแล้ว เน่เน่เน่ว้าว เอามา
ตาย
โอ้ป๊าป๊าเข้าบ้านแล้ว ป๊าป๊าเข้าบ้านแล้วครับ โอเคน้ำมันไปกับป๊าป๊าไหมคะป๊าป๊าเข้าบ้านแล้วลูก ว้าว เจ้าสัวน้อยนั่งถ่ายรูปเหรอครับ
พ่อแม่พอแล้ว
อ้าวลงบันไดไปเลยค่ะระวังนะคะลูก ช้าๆค่ะพี่น้ำอุ่นเยี่ยมมากค่ะ
หนึ่งสองสาม ไม่แบบไม่ได้ค่ะโป
ข้างบนขึ้น โอเค แรบบิท แรบบิท
ที่ ที่เอาไว้ไม่รู้
ขี้แพะ ไป ไปซื้อน้ำอร่อยอร่อยกินไปอ่ะตอนนี้เรากำลังจะไปที่จุดด้านหน้านะเพื่อไป
ที่ไปมาไม่มาตรงนี้เลยอ่ะ
แลกเครื่องดื่ม ใช่ อากาศดีมาก
ไปมาข้างใน
ใช่ค่ะ อากาศดีมากเลย
ที่ไปมามาข้างในอ่ะเจ๊
ใช่ เราไปแลกเครื่องดื่มกันนะคะ อ้าว ไปเลย แลกเครื่องดื่มค่ะ
สองอาทิตย์ไม่ไหวอยู่ไปลากสอง เอาเลยโยนเลย โยนวันนี้โยนไอ้ฉี่แตกด้วย
<laughs>
เออ
ให้อาหารแกะใช่ไหม แกะหิวข้าวหรือเปล่าลูก หิวไหมป้อนนะป้อนเลย
พอแกอยู่ข้างหลังเลยอ่ะ
เออของแกะอยู่ข้างหลังใช่
เฮ้ยอยู่ข้างหลังได้ไงอ่ะ
อ่าอยู่ข้างหลัง
ไม่มีไม่มี ไม่มีไม่มี เออเก่งมาก
<laughs>
โยนเข้าไปอีกโยนเข้าไปข้างหลังข้างหลัง
มาข้างหลังว้าว มาเยอะเลย
อ่าเก่งมากหมอแพร
<laughs> โอเคเก่งมากหมดแล้วนะ ไปเลย โอเค บ๊ายบายแกะด้วยแล้วบ๊ายบายแกะเลย หมดแล้วนะเออบ๊ายบายแล้วหมดแล้ว <laughs>
แม่หมดแล้วบ๊ายบาย
นี่เขาให้นมแพะเนาะ กินนมวัวด้วย เป็นแพะกินวัว ใช่
แม่แม่แม่ยาย ไม่เอา